สวัสดีครับคลิปนี้พามารับชมงาน ก่อสร้างครับภายในบ้านครับตอนนี้เราเริ่มงานจับเสียมแล้วนะครับแล้วก็จะมีงานก่ออิฐเป็นบางแผงครับเป็นแผงโชว์หน้าบ้านนะครับเดี๋ยวติดตามมารับชมตามผมได้เลยครับนี่ก็จะเป็นโซนในบ้านนะครับเราก็ทำการก่ออิฐเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ นายช่างก็จับเสียมไปครับแล้วก็จะมีโซนก่อ อิฐหน้าบ้านนะครับ นี่จะเป็นช่างอาคมและช่างตุกนะครับทำการก่ออิฐเสาโชว์นะครับ เดี๋ยวผมจะพามารับชมงาน ฝังท่อนะครับช่างพิลมก็ได้ทำ มา เมื่อเช้านี้นะครับ นี่นะครับ ก่อนที่เราจะฝังบล็อกนะครับเราต้องวัดขนาดนะครับ วัดขนาดความสูงนะครับอยู่ที่หนึ่งเมตรยี่สิบนะครับ ผมก็จะทดไว้ห้าเซนนะครับทดไว้ห้าเซนเพื่ออะไรเพื่อ ที่จะเวลาเราวัดหนึ่งจะพอดีก็จะเป็นเมตรยี่สิบห้านะครับ เผื่อการปูกระเบื้องห้าเซนนะครับบางทีเราก็ปูสี่เซนครึ่งก็จะสูงกว่าเมตรยี่สิบก็ไม่เป็นไรนะครับก็อย่างน้อยก็เมตรยี่สิบนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ พอวัดได้แล้วครับเราก็เอาตัวกล่องนะครับมาทาบ ทาบแบบนี้นะครับแล้วก็ขีดเอาไว้นะครับว่า อยู่แนวไหน เราถัดเราเว้นระยะห่างจากขอบเสาออกมาหาบล็อกตรงนี้นะครับนี่ ประมาณยี่สิบเซนนะครับประมาณยี่สิบเซน หลังจากนั้นก็ขีดบล็อกเอาไว้นะครับแล้วก็ มาร์กจุดเอาไว้เพื่อที่จะให้เขามากรีดร่องนะครับ ก็จะเขียนไว้ว่าใช้ใช้จีหุนยังไงนะครับ ส่วนเท่านี้นะครับส่วน จะเป็นปลั๊กไฟครับเราใส่ตัวท่อนี่หกหุนก็เพียงพอนะครับนี่แล้วก็เจาะไว้ด้วยนะครับ นี่เจาะไว้ด้วยนะครับนี่ แล้วก็พอปูนแห้งเราก็กรีด แทะแทะออกนะครับ นี่ ก่อนเราจะฉาบเราก็ใส่ตะแกรงกรงไก่นะครับใส่กรงไก่ตรงนี้ก็จะฉาบได้เลยนะครับส่วนตัวนี้ครับเจ้าของบ้านเขาให้ สูงจากพื้นสามสิบเซนนะครับตามมาตรฐานนะครับ จากตัวนู้นเลยนะครับ ท่อเอาไว้สอดสายไฟนะครับไว้ร้อยสายไฟลงมานะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่สามสิบเซนนะครับ จากพื้นนะครับ จากพื้นขึ้นไปสามสิบเซนนะครับก็เป็นสามสิบห้าเซนนะครับเป็นสามสิบห้าเซนก็เผื่อตัวเราปูกระเบื้องแล้วนะครับ ตอนนี้จะเป็นตัวคู่นะครับ เป็นปลั๊กคู่เป็นปลั๊กไฟช่องแสงในห้องแล้วก็เป็นปลั๊กนะครับปลั๊กกาวคู่นะครับ อันนี้เป็นส่วนของงานไฟฟ้านะครับ นี่จะเป็นส่วนของงานจับเสียมนะครับนี่ นี่เป็นงานจับเสียมนะครับลูกดิ่งก็ขึ้นอยู่กับนายช่างนะครับจะเอาลูกดิ่งอันนี้ก็ถ้าถามว่าถูกหลักวิชาการไหมก็ไม่ถูกนะครับแต่ว่าใช้เพื่อความสะดวกสบายนะครับจะใช้ลูกดิ่งแบบที่เราเรียนก่อสร้างมาก็ได้นะครับหรือจะใช้ลูกดิ่งแบบนี้นะครับมันก็ได้เช่นกันนะครับแต่ว่าถามว่าถูกวิธีไหม มันก็ไม่ถูกวิธีครับแต่ก็จะถูกกับจริตนิสัยของช่างแต่ละคนแต่ละท่านที่ทำนั่นเองนะครับขอให้ผลงานมันออกมานะครับออกมาดีนะครับตามความต้องการของเจ้าของบ้านนั่นเองนะครับ นี่ ก็ใช้ดิ่งธรรมดาแต่ก็แบบนี้เลยนะครับ ส่วนด้านนอกกับช่างไก่แล้วก็ช่าง เบลนะครับก็กำลังทิ้งดิ่งลงมานะครับเพื่อจะก่อตัวเสาโชว์นะครับ ตัวเสาโชว์ข้างบ้านตรงนี้นะครับจากขอบผนังออกไป ถึงเสาแล้วก็ออกจากข้างเสาไปอีกสามสิบเซนนะครับก็จะทิ้งดิ่งแล้วก็วางเสาวางเชือกเอ็นนะครับวางเชือก ส่วนในบ้านนะครับเราก็จะทำความสะอาดเพื่อที่จะเตรียมงานฉาบนะครับ นี่ช่างพิลมก็ทำการ เตรียมอุปกรณ์ในการตัดนะครับ ตัด ตัดผนังนะครับใช้ ตัวหินเจียนะครับหรือช่างก็ลูกหมูนะครับลูกหมูสี่นิ้ว นะครับนี่เป็นไทยประดิษฐ์ครับ มือจับนะครับเปิดแล้วก็มือจับแล้วก็ทำการตัดได้เลยแล้วส่วน คลิปการตัดเดี๋ยวจะถ่ายเป็นคลิปสั้นให้รับชมนะครับนี่จะเป็นสายสายไฟนะ เสียบปุ๊บตัดได้เลยนะครับ ส่วนนี้จะเป็นโซนห้องนอนนะครับโซนห้องนอนนะผมจะ มาทำการหานะครับ หาตัวบล็อกไฟฟ้า อย่างที่อธิบายไปหาตัวบล็อกไฟฟ้าครับโซนนี้น้องเจ้าของบ้านขอสามสิบเซนนะครับนอกนั้นก็จะเป็นเมตรยี่สิบนะครับโซนนี้จะเป็นโซนห้องน้ำนะครับ นี่ เพิ่งก่อเสร็จนะครับ นี่นะครับ ไผ่เปิดเพลงเนาะบัดนี้เนาะ เดี๋ยวเพลงก็ติดลิขสิทธิ์นะครับ เป็นบรรยากาศการทำงานนะครับ จะมีเศษปูนอยู่ข้างเสาเยอะนะครับนาเรียบแกก็จะ สกัดออกนะครับ เรามาดูช่าง อาคม นะครับก็เสาโชว์เป็นบล็อกหน้าบ้านนะครับก่อเสร็จแล้วก็จะคล้ายๆแบบนี้นะครับนี่ นี่ ทุกสิ่งทุกอย่างมีเชือกเอ็นหมดนะท่านสังเกตดูนะครับนี่ มีเชือกเอ็นหมดเลยนะครับ นี่ ไปถึงนู่นเลยนะครับ นี่ก็เหมือนกันครับ เป็น เสาใหญ่นะครับหรือว่ากล่องใหญ่โชว์หน้าบ้านครับ ส่วนตัวนี้ครับเราก็จะมาทำการเสาะร่องโดยใช้ ร่องนะครับ เสาะร่องโดยใช้ร่อง พี วี ซี สำเร็จนะครับก็จะมีความสวยงาม กว่าที่เราเอาช้อนหรือว่าเอาเหล็ก เก้ามิลหรือสิบสองมิลเหล็กเส้นกลม มา มาลูดนะครับเพื่อให้เป็นร่องอันนี้ไม่แนะนำนะครับใช้เป็น พี วี ซี สำเร็จเนี่ยจะดีกว่ามากๆเลยนะครับ มันจะสวยกว่าคมกว่านะครับ ก็ก่อไปถึงเพดานตัวนี้เลยนะครับอันนี้จะเป็นกันศาสตร์นะครับเป็นกันศาสตร์ทำเพื่อความสวยงามนะ มันไม่สาดอยู่แล้วนะครับฝนเพราะว่า ชายคาของเราก็ยื่นออกไปอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นภาพรวมครับในการทำงาน นะครับ นี่เป็นการทำงานวันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นโซนหน้าบ้านนะครับ นี่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านพักอาศัยหลังนี้ ไว้ด้วยนะครับ ก็จะ ถ่ายบรรยากาศให้รับชมเรื่อยๆนะครับ ว่าเราทำอะไรไปบ้างนะครับโซนนี้จะเป็นโซน ห้องครัวนะครับ นี่เป็นห้องครัว โซนนี้จะโซนห้องครัวแล้วอันนี้ออกนอกบ้านนะครับ นี่ลงบันไดไปเลยนะครับออกนอกบ้านไปเลยโซนนี้ก็จะเป็นโซนห้องนอนเล็กนะครับนี่โซนห้องนอนเล็ก นะครับสำหรับ ไว้รับรองก็ได้ครับเราทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะทำการฉาบนะครับ นี่ช่างพิลมก็จะทำการกรีดแล้วนะครับ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานของผมด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ